สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีกับการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาสมิงอำเภอคลองใหญ่ แล้วก็สุดท้ายที่ อำเภอเมืองตราดนะครับ ซึ่งมีสมาชิกของสมาคม สองสมาคมด้วยกันนะครับ มีสว่างกตัญญูจังหวัดจันทบุรี แล้วก็สว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด โดยการนำของท่านนายกสมาคม กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดและคณะกรรมการทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นได้มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยท่านนายกวิเชียรทรัพย์เจริญเข้ามาสนับสนุนเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับแต่สำคัญที่สุดครับตอนนี้เนี่ย เราได้ระดมกำลังจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองตราด ในพื้นที่นี้มีน้ำท่วมขังที่ปล่อยมาจากเขื่อนริมเขื่อนเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนนะครับ มีก็ท่วม ลักษณะของระบายไม่ทันมากกว่าที่ไม่ได้ท่วมขังและแช่แบบนี้ นะครับ ในขณะเดียวกันทุกฝ่ายครับได้ร่วมกำลังกัน สนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุครั้งนี้ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศภัยพิบัติในเขต3ตำบล ซึ่งมีอะไรบ้างพี่น้องประชาชนในพื้นที่คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ขอบคุณสำคัญที่สุดนะครับ ต้องขอบคุณ พี่น้องอาสาสมัครสมาคม ทั้งสองสมาคม ทั้งสว่างกตัญญูและก็สว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันลงพื้นที่ อย่างแข็งขันและมากมายเหลือเกินนะครับ ครั้งนี้เห็นชัดเจนนะครับว่า เราจะไม่เดียวดายพี่น้องจะไม่เดียวดายจริงๆเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจสมาคมมาทาง สื่อสารมวลชน
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานหอมจนเทยลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจฉัน